สวัสดีครับ ผมวันนี้มาแนะนำลำเพลินนะครับ เป็นคลิปที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมีตั้งชื่อว่าเป็นลำเพลินสอนลูกชายนะครับ เพราะว่าสิเฮ็ดคลิปไว้แล้วก็ส่งไว้ให้แกนะครับ ให้แกเรียนยามมื้อแลงนะกลับมาจากโรงเรียนเปิดคลิปเบิ่งนะครับ ก็แบ่งปันเป็นหมู่ๆเพื่อนนำครับ มาฟังเสียงครับ ครับที่ประมาณนี้นะครับ เอาอันที่แรกเลยนะครับ เบิ่งนิ้วนะครับ ลาลาลาที่ลาซอนฟาครับ มีข้อสังเกตว่าผมสิ ตรงนี้นำนะครับ ครับเป็น เอาควบแล้วก็เคลียร์พร้อมกันเลยนะครับ ครับเป็น ลาลาลาที่ลาซอนฟา ต่อไปครับมีเรมีฟามีฟาลาฟามีเรเรเป็นมีเร มีฟามีฟาลาฟามีเรเรมีเร มีฟามีฟาลาฟามีเรเร ร่วมกันครับภาษา ลาลาที่ลาแตวฟามีเรมีฟามีฟาลาฟามีเรเรอีกรอบหนึงครับซาซา ลาลาลาที่ลา ฟามีเรมีฟามีฟาลาฟามีเรเร นี่ผมสิใส่ลูกเส้นเลนเข้าไปนำนะครับ เพราะว่าเสียงมันม่วนนะครับ ก็สิยากขึ้นมาอีกกัน จากลำเพลินที่ผมสอนไว้นะครับ ลาลาลาที่ลา เรเนี่ยควบสองเส้นครับ เป็นเร เป็นเรล่านะครับ เนี่ยจับสองเส้นควบเลย เป็น ลาลาลาที่ลาซอนฟามีเรมีฟามีฟาลาฟามีเร เรเรนี่ก็เป็นควบกัน เรียกควบควบเหมือนกันนะครับ รวมอีกทีนึงครับ ลาลาลาที่ลา ต้องสังเกตว่าตัวเรียนเนี่ยผมที่ควบตลอดนะครับ สองเส้นนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเพิ่มมาอีกครับเป็น ลา ลาลา ลาลา ลาเลที ลาลาลาเลทีแตว ปานิมา ควบเคลียร์ตรงลาที่นะครับ ครับลาลาลาเลทีแตวฟานะครับ ลาลาลาเลทีแตวฟานะครับมีเลมีฟามีฟาลาฟา ผมลืมครับลาลาลาเลที มีเลมีฟา มีฟาลาแตวนะครับมีฟาลาแตว ฟาเลมีนะครับเอาไหมครับลาลาลาเลทีแตวฟามีเล มีฟามีฟาลาแตว ที่เลนะครับ ฟาเลมี อีกรอบหนึ่งครับ ให้ตบลาทันทีเลยนะครับ อีกซาๆกันนึงครับ มีเล มีฟามีฟาลา ทีเลฟาเลมี อีกเทียหนึ่งครับ ลาลาลาเลทีแตวฟามีเล มีฟามีฟาลาแตว ครับอีกรอบหนึ่งครับลาลาลาเลทีแตวฟามีเลเลนี่ควบสองเส้นตลอดนะครับ ห้อยตบลาน้ำก้นพร้อมธรรมดาครับแบบนี้ อาจจะมีลาน้ำก้นนะครับต่อกันสองอันครับ ที่มีลานะครับ คลิปอยู่ประมาณนี้นะครับผมเรียนจะใส่บางอีกรอบนึงครับ พร้อมกำหนดครับบัดนี้ ลาลาลา ลาลาลาที่ลา มีเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเลควบต่อไป ลาลาลาเตทีแตวฟา มีเรมี มันจะเป็น ครับต่อไปเอาสองอันนี้ก่อนครับ ครับผมประมาณนี้แหละ